คุณผู้ชมคะปัจจัยแรกที่นำมาฝากกันในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ราคาพลังงานในระดับโลกค่ะล่าสุดนะคะมีรายงานจากหน่วยงานด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐออกมาเปิดเผยถึงแนวโน้มคาดการณ์ทั้งตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบทั้งการเพิ่มปริมาณนะคะการผลิตน้ำมันแล้วก็รวมไปถึงทิศทางราคาน้ำมันดิบที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วยซึ่งจังหวะเวลาที่ราคาน้ำมันดิบอ่อนตัวลงมานี้นะคะก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาว่าเป็นจังหวะที่รัฐบาลสหรัฐตุนน้ำมันเข้าคลังสำรองทางยุทธศาสตร์เพิ่มเติมด้วยซึ่งอาจจะแตกต่างไปจากก่อนหน้านี้ที่มีคำสั่งจากประธานาธิบดีให้ระบายน้ำมันออกจากคลังสำรองทางยุทธศาสตร์อย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคะที่อาจจะส่งผลต่อราคาพลังงานในระยะถัดไปค่ะ สำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือ EIA ออกมาเปิดเผยรายงานแนวโน้มพลังงานระยะสั้นระบุว่ากำลังการผลิตน้ำมันดิบของสหรัฐนะคะมีโอกาสจะขยายตัวขึ้นร้อยละ 5.1 ก็คือขึ้นมาแตะ 12.53 ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้แล้วก็ขยายตัวขึ้นต่อเนื่องอีกร้อยละ 1.3 สู่ 12.69 ล้านบาร์เรลในปีหน้าขณะที่การบริโภคปิโตรเลียมทั้งหมดมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเกือบร้อยละ 1 สู่ 20.5 ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.4 ไปสู่ 20.8 ล้านบาร์เรลต่อวันในปี 2567 ค่ะ EIA มองว่าด้วยความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะคะก็จะช่วยนำพาตลาดน้ำมันโลกเข้าสู่ภาวะสมดุลมากขึ้นซึ่งมันน่าจะเกิดขึ้นจริงก็คือในช่วงระหว่างไตรมาส 3 ปีนี้ต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาส 1 ปีหน้าอย่างไรก็ดีนะคะในรายงานล่าสุดของ EIA ออกมาปรับลดคาดการณ์ราคาน้ำมันลงค่ะราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะแล้วก็เวสต์เท็กซัสด้วยโดยเขาคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์จะลดลงมาอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 73.92 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปี 2566 จากเดิมคาดไว้อยู่ที่ 85.1 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลส่วนกรณีของ West Texas หรือว่า WTI คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 73.62 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปี 2566 จากก่อนหน้านี้เคยคาดเอาไว้ที่ 79.24 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนราคาค้าปลีกน้ำมันเบนซินในฤดูร้อนนะคะปกติจะเป็นช่วงที่มีการขับขี่ยานพาหนะสูงที่สุดของปีเขาก็คาดการณ์ว่าจะมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.40 ดอลลาร์ต่อแกลลอนลดลงถึงร้อยละ 20 เทียบจากฤดูร้อนของปีที่ผ่านมาค่ะและนอกจากการผลิตน้ำมันดิบในสหรัฐจะมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วนะคะก็ยังมีรายงานเข้ามาเพิ่มเติมว่ารัฐบาลสหรัฐเองมีแผนที่จะเข้าซื้อน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นเพื่อนำมาเติมเต็มน้ำมันในคลังสำรองทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐหรือ SPR หลังจากเมื่อปีที่แล้วประธานาธิบดีโจไบเดนได้สั่งระบายน้ำมันจำนวนมากออกจากคลังสำรองจนทำให้ปริมาณน้ำมันในคลังอยู่ในระดับต่ำสุดในรอบ 40 ปีค่ะ ดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมที่สถานการณ์เงินเฟ้อในฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างค่ะล่าสุดก็ประกาศตัวเลขในเดือนเมษายนออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะและนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ตัวเลขเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าระดับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพราะตัวเลขเมษายนที่ประกาศออกมาล่าสุดเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาหรือดัชนี CPI ออกมาขยายตัวที่ร้อยละ 4.9 น้อยลงกว่าเดือนมีนาคมแล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ด้วยค่ะซึ่งก็ถือว่านี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะของการดำเนินนโยบายทางการเงินของฝั่งธนาคารกลางสหรัฐ หลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคประจำเดือนเมษายนพบว่าดัชนี CPI ทั่วไปซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละ 4.9 เมื่อเทียบรายปีต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะที่มองว่าจะออกมาร้อยละ 5 แล้วก็ชะลอตัวลงจากร้อยละ 5 ในเดือนมีนาคมด้วย ส่วนดัชนี CPI พื้นฐานไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวขึ้นร้อยละ 5.5 เมื่อเทียบรายปี สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะแล้วก็ชะลอตัวลงจากร้อยละ 5.6 ในเดือนก่อนหน้า ตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้เท่านั้นนะคะแต่ถือเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เงินเฟ้อสหรัฐขยับลงมาต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งปัจจุบันอยู่ในกรอบที่ร้อยละ 5 ถึง 5.25 ค่ะ ทันทีที่ตลาดทราบผลตัวเลขเงินเฟ้อก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงทันทีนะคะพร้อมกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้นักลงทุนในตลาดก็ยังให้น้ำหนักมากขึ้นด้วยว่าเฟดจะคงดอกเบี้ยในการประชุมการเงินในเดือนหน้าถ้าดูจาก Fed Watch 2 ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักร้อยละ 86.9 นะคะที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ร้อยละ 5 ถึง 5.25 ในการประชุมวันที่ 13 ถึง 14 มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อนะคะที่สถานการณ์ด้านธนาคารพาณิชย์แต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับฝั่งยุโรปกันบ้างค่ะซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้สถานการณ์ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคะหลังจากหน่วยงานกำกับดูแลด้านการเงินของรัฐบาลกลางเยอรมนีออกมาเปิดเผยว่า ความไม่มั่นคงหรือเสถียรภาพของระบบธนาคารพาณิชย์ในเยอรมนีเองก็ดูจะสั่นคลอนและตอนนี้หลายๆธนาคารก็กำลังเผชิญกับการทดสอบภาวะวิกฤตหรือ stress test ในชีวิตจริงซึ่งมันอาจจะส่งผลลุกลามไปจนถึงภาคอสังหาริมทรัพย์ในเชิงพาณิชย์ให้ประสบกับภาวะอ่อนแอครั้งใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยคุณมาร์คแบรนสันนะคะประธานสำนักงานกำกับดูแลทางการเงินของรัฐบาลกลางเยอรมนียอมรับว่าระบบธนาคารของเยอรมนีเองได้รับผลกระทบแบบเดียวกันกับประเทศอื่นๆทั่วโลกนะคะซึ่งก็เป็นผลมาจากอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นแต่ผลกระทบณขณะนี้ยังไม่ถึงขั้นทำให้ระบบการเงินของเยอรมนีตกอยู่ในภาวะอันตรายยังคงสามารถรับมือกับผลกระทบของดอกเบี้ยได้เป็นอย่างดีค่ะ คุณไบรสันบอกว่าแม้ขณะนี้เยอรมนีจะไม่มีวิกฤตของธนาคารระดับโลกแต่ก็เผชิญกับสถานการณ์ที่น่าวิตกกังวลนะคะส่วนต่างๆของระบบการเงินกำลังพบเจอกับการทดสอบภาวะวิกฤตในชีวิตจริงเขาคาดการณ์ว่าสถานการณ์ที่น่าวิตกกังวลเหล่านี้จะส่งผลต่อเนื่องไปสู่ภาคอสังหาริมทรัพย์ให้ประสบภาวะอ่อนแอครั้งใหญ่ด้วย ถ้าไปดูข้อมูลที่มีการเปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะก็แสดงให้เห็นว่าธนาคารต่างๆในกลุ่มประเทศยูโรโซนก็เริ่มจะเข้มงวดมากขึ้นกับเรื่องของการปล่อยสินเชื่อเช่นเดียวกันกับธนาคารในฝั่งสหรัฐอเมริกาขณะที่ผู้กู้เองก็ยื่นกู้เงินในจำนวนที่น้อยลงนะคะซึ่งปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ก็เลยยิ่งทำให้ผู้เชี่ยวชาญกังวลว่ามันอาจจะเกิดการชะลอตัวทางเศรษฐกิจในภูมิภาค ภาคการธนาคารทั่วโลกถูกจับตามองมาตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาเนื่องจากการล่มสลายของซิลิคอนวาลเลย์แบงก์การเข้าช่วยเหลือของธนาคารอีกหลายต่อหลายแห่งนะคะซึ่งก็เป็นผลมาจากที่ภาคธนาคารเหล่านี้เผชิญกับวิกฤตสภาพคล่องอันเนื่องมาจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอัตราเร่งแล้วก็ยาวนานนั่นเองค่ะ ดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมสรุปภาพรวมการลงทุนทั้งในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาตลาดหุ้นยุโรปราคาน้ำมันแล้วก็ทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะว่าด้วยตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนะคะก็ถือว่าผันผวนอยู่เหมือนกันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งดัชนีดาวโจนส์นะคะบางช่วงบางตอนเนี่ยดัชนีลงไปจนถึง200จุดเลยทีเดียวค่ะซึ่งมันก็มีหลากหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นหลักๆเลยนะคะก็สืบเนื่องมาจากการเปิดเผยตัวเลขดัชนี CPI หรือว่าเงินเฟ้อในเดือนเมษายนแม้ว่าตัวเลขจะออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ต่ำกว่าในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่ว่านักลงทุนบางส่วนก็ยังคงมีความกังวลอยู่นะคะประกอบกับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องการเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกาค่ะมีการเจรจากันระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วก็เควินแมคคาร์ธีนะคะประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐผลสรุปก็คือไม่มีข้อสรุปค่ะเพราะว่าไม่สามารถจะตกลงกันได้เกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้นะคะซึ่งทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าจำเป็นจะต้องกลับมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคมที่จะถึงนี้บวกกับตลาดก็ถูกกดดันจากราคาหุ้นกลุ่มธนาคารระดับภูมิภาคที่ปรับตัวลดลงแต่สุดท้ายแล้วดาวโจนส์นะคะก็สามารถ rebound กลับขึ้นมาได้ลดช่วงลบไปได้ค่อนข้างเยอะขณะที่ NASDAQ พุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบกว่า 8 เดือนในระหว่างวันจากการพุ่งขึ้นของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีค่ะ มาดูตัวเลขกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชมดาวโจนส์ค่ะปิดติดลบไปร้อยละ 0.09 ในขณะที่ S&P 500 ปิดบวกขึ้นมาร้อยละ 0.45 นะคะส่วน NASDAQ บวกขึ้นมาได้ร้อยละ 1.04 ปิดไปที่ 12,306 จุดโดยประมาณค่ะ ไปดูกันต่อที่บรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปกันหน่อยนะคะถ้าดูจากตัวเลขแล้วจะเห็นได้ว่าทั้ง 3 กระดานหลักของยุโรปเนี่ยปรับตัวร่วงลงทั้งหมดเลยค่ะซึ่งก็มีแรงกดดันมาจากหลากหลายเรื่องนะคะรวมไปถึงเรื่องสำคัญจากฝั่งของเยอรมนีที่หน่วยงานกำกับดูแลออกมาบอกถึงความเสี่ยงที่ธนาคารใน ภูมิภาคยุโรปอาจจะเผชิญกับสถานการณ์วิกฤตแล้วก็ลุกลามไปยังภาคอสังหาริมทรัพย์ประกอบกับนักลงทุนบางกลุ่มก็ยังกังวลเรื่องของเพดานหนี้สหรัฐด้วยนะคะก็เลยทำให้ภาพรวมตลาดเนี่ยเป็นลบค่ะ ฟุตซี่ร้อยของลอนดอนนะคะปิดติดลบไปร้อยละ 0.29 CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสติดลบร้อยละ 0.49 ขณะที่ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวลงร้อยละ 0.37 ค่ะ ไปดูกันต่อที่สัญญาน้ำมันดิบเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะปรับตัวลงทั้งหมดเลยค่ะหลังจาก EIA ออกมาเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐเพิ่มขึ้น3ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่สิ้นสุด 5 พฤษภาคมซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบ 4 สัปดาห์สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ด้วยนะคะบวกกับข้อมูลที่ซบเซาของจีนในเดือนเมษายนก็เลยทำให้เกิดความกังวลขึ้นเกี่ยวกับการชะลอตัวของอุปสงค์หรือว่าความต้องการใช้น้ำมันค่ะ สัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนมิถุนายนร่วงลงมา1ดอลลาร์15เซนต์นะคะปิดที่72ดอลลาร์56เซนต์ต่อบาร์เรลส่วนเบรนท์เมื่อคืนที่ผ่านมาร่วงลงมา1ดอลลาร์กับ3เซนต์ดูไบค่ะปรับตัวร่วงลงมาเล็กน้อยค่ะ ไปดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมสำหรับการซื้อขายในตลาดทองคำนิวยอร์กนะคะสัญญาทองคำนิวยอร์กก็ถือว่าเป็นไปอย่างผันผวนค่ะช่วงแรกนั้นราคายังดีดตัวขึ้นได้หลังจาก CPI ออกมาน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์น้อยกว่าที่ มีการประกาศกันในเดือนมีนาคมนะคะแต่หลังจากนั้นทองคำเองก็เผชิญกับแรงเทขายทำกำไรส่งผลทำให้สุดท้ายแล้วสัญญาทองคำโคเม็กส่งมอบเดือนมิถุนายนปรับตัวลดลงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมประมาณ5ดอลลาร์80เซนต์ปิดที่ 2,037 ดอลลาร์10เซนต์ต่อออนซ์ค่ะ ต่อกันที่บรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นในบ้านเรากันบ้างนะคะ SET Index เมื่อวานนี้เนี่ยเราเห็นแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างจะคึกคักเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นในกลุ่มการเงินกลุ่มไฟแนนซ์กลุ่มผู้ให้บริการสินเชื่อแล้วก็นักลงทุนต่างชาติเองก็ยังคงกลับเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยนะคะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมของการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของบ้านเราซึ่งกลุ่มการเงินก็ทำผลงานในไตรมาสที่1ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวประกอบกับนักวิเคราะห์จากหลายต่อหลายสำนักก็ให้ความเห็นค่อนข้างตรงกันนะคะว่า1สัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งถ้าเราไปดูข้อมูลจากสถิติตลาดหุ้นก็มักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีและเมื่อวานนี้ SET Index ปิดไปที่ 1,569.56 จุดบวกขึ้นมา 4.90 จุดมูลค่าการซื้อขาย 49,967 ล้านบาทโดยประมาณค่ะไปดูกันต่อที่5อันดับหลักทรัพย์กันหน่อยนะคะที่บอกไปว่ากลุ่ม Finance มาแรงมากๆดูได้จาก5อันดับจะเห็นว่า1 2 แล้วก็3เนี่ยเป็น Finance ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น MTC ติดล้อหรือว่าสวัสด์ค่ะเมื่อวาน MTC ปิดบวกแรงมากร้อยละ 7.43 มูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดเป็นอันดับ1ติดล้อแรงมากกว่าถ้าเทียบในแง่ของร้อยละเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าขึ้นมาร้อยละ 11.47 ปตท.ก็บวกค่ะร้อยละ 1.53 สวัสด์ขึ้นมาร้อยละ 3.85 ขณะที่เดลต้าเมื่อวานนี้ปิดตลาดปรับตัวร่วงลงร้อยละ 0.95 ค่ะ ต่อกันที่บรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันหน่อยนะคะสหรัฐอเมริกาค่อนข้างผันผวนยุโรปปิดลบเอเชียเช้านี้ผสมผสานค่ะมีทั้งบวกมีทั้งลบนิกเกอิญี่ปุ่นเปิดมาวันนี้ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะคะประมาณร้อยละ 0.25 ฮั่งเส็งฮ่องกงบวกขึ้นมาเล็กน้อยเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนติดลบราวๆร้อยละ 0.1 คอสปีเกาหลีใต้ขึ้นมาร้อยละ 0.42 ในขณะที่ Straits Times ตลาดหุ้นสิงคโปร์ปรับตัวร่วงลงร้อยละ 0.3 ด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ